Love is all around you like the air แค่เธอมองให้ดีๆเธอจะเห็นว่ารักไม่ไกลเกินกว่า คนสองคนแค่ได้เจอแรงดึงดูดแบบนั้นมันคืออะไร มันหยุดคิดถึงเธ
เหมือนได้มาเจอโลกภายนอกได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะมาก
รวมไปถึงทีมงานแล้วก็พี่นิวผู้กำกับ ผมก็รู้สึกว่าเออคือมันทุกอย่างมันดีอะทุกอย่างมัน happy
ไปด้วยอะไรแบบนี้ใช่ครับแต่พอเจอพวกพี่ผมก็แบบเฮ้ยเอาเลยเล่นเลยแบบใส่เลยเต็มๆไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องอะไร
Love is me, love is you, love is everywhere
รู้สึกว่าแบบเหมือนที่บอกว่าเราเดินทางกันมาแบบ38 คิวมันก็นานมากๆเหมือนกัน
ว่าเป็นก้าวแรก เพราะว่าเราเดินมา 1,000 ก้าวเพื่อก้าวหนึ่งก้าวก้าวแรก
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ภูมิใจมากครับได้ลองหลายๆอย่างมากครับ
ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีพวกเราทุกคน
ผมได้เจอเรื่องอะไรต่างมาเยอะมากจนแบบทำให้ผมโตขึ้นเป็นเวอร์ชันหนึ่งตอนนี้ผม happy กับชีวิตตอนนี้มาก
ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองประมาณหนึ่งเลยที่ได้เดินถึงจุดนี้ครับได้ออกมาตามหาสิ่งที่เราอยากทำจริงๆออกมา
แบบร้องไห้ไม่เป็นทำอะไรไม่ได้แบบไม่ค่อย get ว่าคืออะไรจนรู้สึกว่าวันนี้แบบภูมิใจในตัวเองอะรู้สึกแบบเฮ้ยมาได้ขนาดนี้เก่งนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ผมได้ฝึกตัวเองมาตลอดจนคิดว่าเวอร์ชันที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือเวอร์ชันที่ดีที่สุด
Love is me, love is you, love is everywhere แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแค่มีเธอได้กัน Love is me and you, you and me. Love is everywhere. Love is me, love is you, love is everywhere แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is me.
You and me, love is everywhere. จับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรแค่มีเธอไม่กลัว Love is me and you, you and me, love is everywhere. Love is me, love is you, love is everywhere. แค่มีเธอจับมือกันเดินอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าเจอเรื่องอะไร แค่มีเธอไม่กลัว Love is me and you, you and me, love is everywhere.
และแน่นอนค่ะ นี่คือเสียงนะฮะจากคนที่รักพวกคุณค่ะ พี่แม็กกี้ มีอะไรจะบอกกับพวกเขาไหมคะ
จนวันแรกจนถึงวันนี้ แม็กก็ยังต้องขอบคุณทุกๆคน ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอดเสมอ support แม็กกี้ support น้องๆทุกๆคน support ทีมงาน support ทุกๆคนเลย เรื่องนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคน ทุกๆคนที่อยู่ทางบ้าน ทุกๆคนที่อยู่ในทวิตทุกคนที่อยู่ในเทรนด์ ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเรา เราขาดพวกคุณสักคนเดียวไม่ได้เลย ผมอยากจะ ขอบคุณทุกคน จากใจจริง ของแม็กอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
พี่บาสครับ
ครับ
น้ำตาแห่งความสุขทางนั้นครับ ดีใจมากๆครับ ขอบคุณทุกคน ที่ ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ การที่อยู่ตรงนี้ ของพวกเรามันไม่ง่ายเลยครับ แต่ว่ามัน มาจนถึงฝั่งได้เพราะมีทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลยครับ ขอบคุณครับ ทุกคนเก่งมากๆเลยครับ
โอเคค่ะ พี่ต้นหลิวเชิญเลยค่ะ
วันหนึ่งเนาะเราเคยมองคนอื่น ทำไมเขา มีแฟนคลับเยอะจัง ทำไมเขา เราเคยมองเขาว่า ทำไมเขาถึงได้ไปยืนบนจุดนั้นไปอยู่ตรงนั้น เราก็มีความฝันเหมือนกัน แล้ว วันนี้ความฝันมันเป็นจริงแล้วครับ ความฝันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้า ไม่ใช่ ทุ ทุกคนทำให้ครับ ขอบคุณนะครับ
พี่บีเวอร์เชิญต่อเลยค่ะ
ครับ ทุกๆครั้งเวลาที่มีคอนเสิร์ตหรือว่า มีเทศกาลต่างๆ ที่จะมีคนมาร้องเพลงให้ฟังเนี่ยผมมักจะ ได้แต่นั่งดูอยู่ที่บ้าน แล้วก็ คิดในใจตลอดว่าแบบ เราอยากอยู่ตรงนั้นบ้างว่ะเราอยากแบบมีโอกาสได้ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังบ้าง อยากได้โชว์กับเพื่อนๆที่แบบ ที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วปีที่แล้ว ผมถ้าตัดใจไปแล้วว่าแบบเราคงจะไม่ได้มีโอกาสนั้นนะครับ แต่ผมรู้สึกโชคดีครับโชคดีได้เจอพี่นิวได้เจอทุกๆคน แล้วก็รู้สึกโชคดีที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆ เพราะว่า นี่เป็นภาพที่ผมไม่เคย ผมเคยคิดแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะได้มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้เมื่อไหร่ แต่วันนี้ผมได้ทำแล้ว ผมรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเลือกทำมากๆ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ ผมรู้สึกดีมากๆ เพราะว่าวันนี้แม่ผมมาดูด้วยครับ แล้วผมก็ แบบ แม่จะเป็นห่วงมาตลอดว่าแบบว่าทำทางนี้มันจะโอเคไหมอย่างเงี้ยครับ มันก็กดดันมากๆ แล้วก็ วันนี้ดีใจที่มาได้มาดู เพราะว่า วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผม เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งในสายอาชีพนี้ แล้วก็รู้สึกดีที่เขาได้มาดูอยู่ตรงนี้กับผมด้วยครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เชิญพี่เงินต่อได้เลยนะคะ
ครับก็ จริงๆ สิ่งที่ผมได้จากการทำโปรเจกต์นี้ครับคือมิตรภาพที่ดีครับรอยยิ้ม ประสบการณ์ดีๆได้ทำงานร่วมกันกับ คนที่น่ารักน่ารักทุกๆคนรวมถึงพี่นิวทีมงานที่เหนื่อยมาด้วยกัน ผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็ เป็นอะไรที่หาซื้อกันไม่ได้ แล้วผมก็เชื่อว่า ทุกๆคนคงที่จะได้เห็นมันผ่านซีรีส์พวกเราหรือว่างานต่างๆที่เราไปกัน ก็ ถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนในนี้นะครับ มันก็คงไม่มีวันนี้ <laughs> ก็อยากจะขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ ผมเชื่อว่า ทุกๆคนจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน ขอบคุณครับ
เอ่อ
พี่โอ๊ตต่อเลยลูก
ครับสำหรับโอ๊ตโอ๊ตรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากๆเลยจนแบบเรียบเรียงมาเป็นคำพูดไม่ถูกอะไรเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากๆก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็โชคดีมากๆที่แบบมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ณตรงนี้ได้ทำตรงนี้ได้เจอทุกคนแบบขอบคุณทีมงานพี่นิวทุกๆคนเลยครับ แบบบางทีแบบพี่ๆแฟนคลับด้วยเขาแบบทำให้โอ๊ตรักแล้วเชื่อทำให้โอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าเขาเชื่อในตัวโอ๊ตมากกว่าที่โอ๊ตเชื่อในตัวเองซะอีกในบางครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนแบบมีความหมายมากครับแบบทุกๆภาคส่วนอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้โอ๊ตก็แบบชวนครอบครัวมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยากให้มาเห็นว่าแบบพวกเราทำแบบโอ๊ตทำได้เพื่อนๆทุกคนทำได้อะไรเงี้ยครับว่าแบบโอ๊ตตั้งใจมากๆนะอะไรเงี้ยครับแบบพยายามมาอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
ครับตื่นเต้นก่อนอื่นดีใจมากครับ ดีใจมาก หนูรู้สึกว่าหนูเดินทางมานานมาก แล้วหนูก็หลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์ภาพนี้อาจจะไม่ได้เป็นภาพแรกที่หนูเห็น แต่ครั้งนี้ เพราะอะไรไม่รู้หนูรู้สึกว่าหนูเป็นครั้งแรกที่หนูชวนแม่หนูมาด้วยคุณแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนนะไม่อยู่หรออยู่ไหมครับ ก็อยากบอกแม่ว่าภูมิใจในตัวหนูไหมหนูทำได้แล้วนะ หนูสวยยัง ครับดีใจมาก แล้วก็หนูไม่อยากพูดอะไรมาก หนูรู้สึกว่าดีใจกับทั้ง10คนและทุกๆตัวละครในเรื่องนี้มาก เราวางเป้าหมาย แล้วหนูรู้สึกว่าเป้าหมายเรื่องนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้มองแค่หนูตัวคนเดียว หนูรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างหนูค่อนข้างไปได้ระดับหนึ่งละ แต่หนูรู้สึกว่าเป็นห่วงคนอื่น ๆ แล้วหนูรู้สึกว่าอยากทำยังไงก็ได้ให้เรื่องนี้มัน success แล้วหนูดีใจมากที่หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในที่พาทุกคนแบบได้ไปด้วยกัน คือมันเหมือนแบบเป็นลงเรือลำเดียวกัน แล้วทุกคนช่วยกันมากๆ หนูรู้สึกว่าเป็นเรือที่ดีและเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหนูอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครเหนื่อยใครท้อนะครับ หนูอาจจะเป็น LGBT คนหนึ่งในคอมมูคนหนึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นอะไร มันไม่ได้เป็นสิ่งกำหนดในชีวิตที่ทำให้คุณจะเดินก้าวต่อไปในชีวิตในสิ่งที่คุณอยากหรือไม่อยากทำชีวิตที่เกิดมาไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องเป็นยังไง แต่ตัวคุณเองต่างหากที่จะเลือกทำตามเป้าหมายและความฝันให้สำเร็จ อย่ายอมแพ้ครับ keep up และ going on ต่อไป ทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูสำเร็จ แต่หนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่หนูเหนื่อย หนูท้อ แต่หนูไม่เคยยอมแพ้เลยครับ และก็สุดท้ายนี้อยากขอบคุณทุกคนมาก ๆ จากใจจริง ๆ ที่รักหนูที่เป็นหนูนะครับ ขอบคุณมากจริง ๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ มันวิเศษกว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เชิญพี่ปอต่อเลยค่ะ
ผมว่าการรักใครคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วการที่มีคนมากขนาดนี้ รวมถึงที่บ้านด้วย ที่รักคนที่อยู่บนเวทีนี้ ผมว่านี่เป็นเรื่องพิเศษ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ขอโทษ หลายๆครั้งในกองถ่ายอาจจะตั้งใจเกินไป อาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใคร
ดีแล้ว
ขอโทษจริงๆ แต่การอยู่กับทุกคนบนเวทีนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มเข้าพวกกับกลุ่มคนแล้ว เราดูกันแล้วกันครับ แล้วก็อยากขอบคุณทีมงานหลังบ้านมากมายที่ทำงานกันเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่มา set up ต่างๆ คอยส่ง food sup คอยส่งกำลังใจให้มาตลอด ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง แล้วก็ยังต่อๆไปเรื่อยๆ การรักใครคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะตกหลุมรักพวกคุณทุกคนแล้วครับ
ค่ะ เชิญพี่ก๊อฟต่อเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่นิวมากๆนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงาน แล้วก็พวกพี่ๆทุกคนที่คอยแนะนำคอยสอนทั้งเต้นทั้งร้องแบบคือบางทีผมก็ทำพลาดไปบ้างแบบบางทีก็เต้นคร่อมจังหวะบ้าง <laughs> คือพวกพี่ๆก็คอย support ตลอด แล้วก็มีพายที่คอยอยู่ข้างตลอด แล้ววันนี้ผมพาที่บ้านมาด้วยคือคุณแม่ พี่สาวเออปึ๊บ คือดีใจมากๆครับที่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้คอย support กันมาตลอด ถ้าไม่มีพวกพี่แฟนคลับทุกคนก็ไม่น่าจะมาถึงตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มีพี่เฟิร์สด้วยครับผู้จัดการผม อีกคนหนึ่ง <laughs> ลืมพูด
มือเป็นอะไรอย่าสั่นดิ
หนาว
ดีเลยกูชอบหนาวพอดีเลยว่ะ
พี่พายต่อเลยลูก
เมื่อกี้อาจจะ ขัด feel นิดหน่อย <laughs> ครับ ก็ก่อนอื่นอยากขอบคุณพี่นิวเลยละกันครับ ที่เลือกให้ผมมาเป็นไทเกอร์ในโปรเจกต์นี้ เพราะตอนแรกเนี่ยผมเกือบจะ ถอดใจไปแล้ว ในณตรงนี้ครับ แต่พอได้มาเจอไทเกอร์ได้มาเจอ กอล์ฟได้มาเจอเหล่าพี่ๆทุกคนรวมถึงแฟนคลับ ทุกคนเนี่ย มันทำให้ผมโอเค เราสู้เรื่องนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งเราค่อยมาดูกันในอนาคตว่า มันจะเป็นยังไงกันต่อ แล้วก็ อยากขอบคุณ ครอบครัวผมทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ พี่สาวน้องชายผมที่มาดูในวันนี้ด้วย ก็ อยากจะบอกว่า มีคนรักพายมากขนาดนี้เลยนะครับ ก็ พายทำได้แล้วนะครับ
และสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้
แล้วก็ ขอบคุณทีมงานพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะครับ ถ้า ไม่มีพวกเขา จะไม่มีงานที่ดีแบบนี้ออกมานะครับผม แล้วก็ อยากให้ทุกคนส่งเสียงให้กับทีมงานหนึ่งทีได้ไหมครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ ขอบคุณพี่นิว ขอบคุณพี่ก้อง พี่ก้องจริงๆน่าจะอยู่ในที่แห่งนี้นะครับ ใช่ครับพี่ก้องเขามานะ เขามาแอบมาดูนะครับก็ขอบคุณพี่ก้องนะครับขอบคุณอย่างที่บอกทีมงานทุกคน
พี่ๆที่ดูแลนักแสดงทุกคน
พี่ๆที่ดูแลทุกคนด้านหน้าด้านหลังเวทีทุกคนจะได้มีทั้งคนที่เห็นหน้าตาและมีคนที่ไม่เห็นด้วยซึ่งข้างหลังเนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากๆเลยผม ขอเป็นตัวแทนที่ขอบคุณ แทนแฟนคลับด้วยขอบคุณแทนน้องๆด้วยขอบคุณแม็กอยากจะขอบคุณทีมงานทุกคน ที่อยู่ข้างล่างข้างบน ไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ตาม แม็กอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้พวกเราทุกๆคนมีวันนี้ทำให้แฟนๆได้รับสิ่งอะไรดีๆขอบคุณนะครับ
และแน่นอนค่ะนี่คือพวกเขาเนี่ยคำขอบคุณจากนักแสดง Forever You ค่ะ